ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะผ่านช่วงแบบโหพันโหดมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่สบายตัวเลยครับโล่งเลย
สบายตัวสิก็ใส่แค่นั้นนะหนู
โอ้โหวนมาเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย <laughs> อันนั้นก็สบายอยู่โอ้หนาวหนาวโล่งๆครับ
ครับ
พี่ยังติดใจเรื่องชุดมากเอาจริง
ทุกชุดทุกชุด
ไม่คือ
คนที่ติดใจเรื่องชุดแปลว่าเป็นคนที่ชอบชุด
เอออะไรคะ
ได้อยู่บนเวทีพี่ก็พอ
<laughs> แต่งแค่ในคอนเสิร์ต
<laughs> ครับ
เออเห็นไหม
เฉยๆงานอื่นก็ไม่แต่งแล
ไม่คือพี่สงสัยแค่ว่าทำไมถึงแบบออกไอเดียเสื้อผ้าเป็นแบบนี้
้วครับ อ๋อก็ คือผ่านมาหลายคอนแล้วทั้งคอนเดี่ยวก็สองสามครั้งคอนคู่ก็
อืม
ครั้งหนึ่งคอนรวมค่ายก็สองครั้งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมัน
อืม คือ เราใส่มาหลายชุดแล้วเราก็อยากแบบ open บ้าง
ใช่มันจะได้ มันต้องโตขึ้นครับเป็นปีที่โตขึ้นเพราะว่าคอนเซปต์มันเป็นแบบ Crazy in Love ด้วย
มีความเซ็กซี่
มันดูสามารถที่จะไปแบบนั้นได้
แต่เราดูย้ำหลายรอบว่าแบบโตแล้วแม่โตแล้วแม่
ใช่
ใช่โตแล้วครับแสดงว่าหลังจากนี้ก็ อาจจะได้เห็นแบบนั้นอีกครับแต่ว่านานนานๆทีอ่ะปีละครั้งปีละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะปีใหม่เร็วสุด
ปีอ๋อ
ปีใหม่
ปีใหม่
ใหม่
สักหน่อยไหมหนู
ได้เหรอ
ส่งท้ายปี ไม่เอาจริงก็ได้หมดถ้าหนูอยากก็แค่บอกเขาว่าอยากแต่งแบบนี้
ปี ก็อันเนี้ยหนู request เองว่าหนูจะแต่งแบบนั้น <chuckles>
ใช่
คือตอนแรกคือหนูเป็นคน request เลยว่าหนูอยากได้ชุดสไตล์แบบนี้
ก็คือปกติอะก็จะมีพี่ออฟคอยห้ามอยู่ครับแต่ว่าครั้งเนี้ยพี่ออฟบอกว่าโอเค <chuckles> โปได้เลย <chuckles>
จริงเหรอ
โอเคโตได้เลย
แล้วพี่ซีล่ะ
แอป เฮียเขาไม่ว่าอะไรอยู่แล้วเฮียไม่ว่าอะไรอยู่แล้วครับ
โอ้ยผมไม่ว่าอะไรผมชอบ จริงๆผมชอบคนโชว์อยู่แล้ว
ใช่เฮียไม่ว่าปกติเฮียก็โชว์อยู่แล้วเราก็โตแล้วเราก็เลยโอเค พี่ออฟก็อนุญาตงั้นเราจะรออะไรล่ะเราก็ไปเลย
แต่ชุดหนูก็คือแบบ
หรอ
เราเห็นเลยว่า หนูทำแบบเหมือนฟิตหุ่นเพื่อสิ่งนี้เลย
อ๋อใช่ครับคือจะใส่ชุดแบบเนี้ยมันไม่ง่ายนะมันไม่ใช่อยู่ดีๆจะอยากจะใส่ก็ใส่นะมันต้องเตรียมร่างกายไปเยอะคือ
ใช่
จะใส่อย่างเงี้ยก็ต้องแบบฟิตหุ่นกินน้อยๆไม่งั้นเดี๋ยว ใส่แล้วมันมีพุงน้อยออกมามันจะไม่สวยครับ
ตอนนี้เอวเหลือเท่าไหร่คะ
ตอนนี้
กลับมาเท่าเดิมแล้วฮะเพราะว่าจบคอนกินกันยับเลย
<chuckles> โอ้โฮจบคอน
หนูลองพูดหนูอะ 3 วันที่ผ่านมาที่หนูกิน
3-4วันที่ผ่านมากินทุกอย่างเลยวันแรกปุ๊บตื่นมากินสั่งแกงเนื้อขนมจีนมาสั่ง
หลายอย่างมาก เนี่ยจำแม่นด้วยนะหนูนะ
ปลาทอดไก่ทอดแล้วก็ก่อนวันคอนน่ะสั่งขนมเปี๊ยะช็อกโกแลตดูไบมาแล้วสั่งขนมปัง หมูหยองมายองเนสมาด้วยสั่งมาเผื่อสั่งมาแบบกะว่าจบคอนปุ๊บโซ้ยเลยครับแล้วก็กินไปนั่นแหละกินทุกวัน
คือ
กิน
เลย
จัดการแบบว่าไอ้นี่ไปเลย
ทุกวัน
สุดๆเลยครับจนตอนเนี้ยจะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว <chuckles>
คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าหนูแก้เผ็ดคราวที่แล้วหรือเปล่าคอนคราวที่แล้วมีคนโชว์เยอะพอคราวนี้หนูก็เลยแก้เผ็ดด้วยกันหนูขอโชว์บ้างหรือเปล่า
ก็ คอนที่แล้วเฮียเหรอ
คอนที่แล้วคือ
ซีเต้น
ของผมที่คอน วันเกิดใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ที่คอนที่แล้ว
อ่า
อ๋อหนูปกติเฮี
ที่หนูมา เต้นด้วยกัน
ไอคอนเนี่ย
ยโชว์เป็นปกติอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ ครั้งนี้เราก็ มันถึงตาเราแล้วใช่ครับ ถึงตาเราแล้วบ้าง
ดีฮะดีดีดี
feedback เป็นยังไงบ้างคะกลับมา feedback คอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
feedback คอนเสิร์ตดี <chuckles>
ต้องย้ำด้วย
จริงๆแบบโอ้โหผมนั่งไล่อ่านในแท็กเนี้ยมันคนชมเยอะมากเยอะจนแบบ
เออ
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนชอบมีความสุขมาก happy มากอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ทุกคนแบบชื่นชอบมาก
แต่ เต็ม เต็มมากเลยนะหลายชั่วโมงมากนะคุณโอ้
ๆเบื่อไหมอ่ะ
หลายคนชมตั้งแต่แบบเราจัดสเกลที่นั่งเอ่ยอะไรเอ่ยอะไร
คุณแบบ
ใช่ใช่ บอกแล้วว่าคือนั่งแบบระยะสายตาเห็นกันชัด
ใช่ อืม
จริงๆแปลว่าวางแผนไว้แล้วว่าแบบอะไรที่เคยแบบ คนบอกว่าเอ้ยที่นั่งเป็นยังไงก็คือปรับ
อ๋ออันนี้น่าจะทางค่ายแหละครับทางค่ายจัดการใช่ก็อยากจะ
ๆเป็นทีมทีม
ให้คนดูได้ดูอย่างมีความสุขใช่ก็ต้องอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางค่ายมากๆเลยครับที่แบบเสิร์ฟเสิร์ฟ
ใช่
production ได้อย่างเวอร์ด้วย
จอใหญ่สะใจมาก
ใน ใช่ในสตรีมมิงก็สวยมากสวยมากเลยครับ production อลังการ
พูดถึงโชว์นิดนึงหลายๆคนชมว่าพี่ซีคือแบบร้องเพลงแบบแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยังไม่โอ้ยังต้องฝึกอีกตั้งเยอะฮะ แต่ผมเป็นคนชอบเนื้อเสียงตัวเองนะรู้สึกว่ามันดูนุ่มนวลมีเสน่ห์
ชอบไหม
ใช่เหรอ
ฮะ
อ่ะอย่าให้เอางี้ให้นุนิวพูดถึงโชว์พี่ซีว่าหนูชอบโชว์ไหน ที่หนู
ชอบโชว์ไหนเหรอ
เออจริงมีโชว์ไหนบ้างนะ
ชอบโชว์
อ่ะ
ชอบโชว์เต้น เต้นหลายๆเพลงคือเต้นคู่ด้วยผมอะชอบโชว์ Stuck with You
อ่า
ใช่จริงๆผมก็ชอบ Stuck with You
Stuck with You ที่เต้นด้วยกัน ใช่แล้วก็ถ้าของเฮียเดี่ยวก็จะชอบ Killing It Girl กับเพลงHit Me Up ที่เต้นกับพี่ไทม์ไทย
เราเพลงเต้น
ใช่ก็จะชอบเพลงเต้น เพราะปกติไม่ค่อยได้เห็นเฮียเต้นแบบเท่าไรจะเห็นแค่ในคอนเสิร์ตนี่แหละ
เออไม่ค่อยได้เต้น จริง
อ่ะเดี๋ยวเขาฝึกเต้นเลยเต้นทุกวัน
ไม่ละฮะ พักก่อน
<laughs> อ่ะพูดขนาดนี้แล้วอ่ะแล้วพี่ซีอะคะชอบโชว์ไหนของเขา
<laughs> จริงๆผมรู้สึกว่าโชว์เพลงจีนหนูก็
อ่า
Big Fish ปลาใหญ่อะ
อ่า
อืมปลาใช่ปลาใหญ่
ปลาใหญ่อะเพราะมากเรารู้สึกว่ามันเสียงหนูมันเหินไปหาได้มันมีความแบบล้ออยู่ในแบบเทือกเขาภูผาหลายก้อนที่มันกระทบเสียงสะท้อนมาวู้วู้วู้ แต่เรื่องเต้นเขาทีเด็ดเขาอยู่แล้วครับผม
คือเรื่องเต้นเราไม่ติดเลยเหรอ
ใช่ เรื่องเต้นคือเขาแบบ ก็ตอนโชว์อะคือแบบสวยงามมากแต่ตอนซ้อมอะ ปวดหลังปวดหลังโอ๊ยหลังปวดจังเลยหนู
จริงเหรอ
จะเต้นให้สวยขนาดนี้มันต้องปวดหลังขนาดนี้เลย
ปวดหลังปวดหลังครับแล้วก็เจ็บมือด้วย
ใช่
แต่ดูในโชว์หนูแบบไม่รู้สึกว่าหนูแบบเออ
แล้วเรา
อยู่บนเวทีแล้วมันมีพลังครับอะดรีนาลีนมันหลั่ง
อยู่บนเวทีมันก็ต้องแบบว่าเฮ้ยมันโชว์แค่ครั้งเดียวแล้วก็ใส่สุดเลย
ใช่อยู่บนเวทีคือเจ็บปวดไม่มี
นี่ก็บอก นี่
ความเจ็บปวดเกิดขึ้น
ก็บอกไทม์ปวดเข่ามากแต่เวลาซ้อมเราสนับเข่าไง
อ่าอ่า
พี่อย่าซีเรียสครั้งเดียวเอาให้สุดปั้ง
พี่อยากรู้ว่าพอจบคอนเสิร์ต
ก็เลยแบบถู
อาการร่างกายอาการตัวเองเป็นยังไง
อ๋อ ถ้าวันคอนน่ะวันนั้นน่ะจะกลับบ้านถึงบ้านประมาณตี 5มั้งครับแล้วก็นอนประมาณกลับไปก็ไม่นอนนั่งไถ X ดูนอนประมาณเกือบ 7 โมงครับ
เหมือนกันนะเหมือนกัน
ไม่มีใครนอนสนก็ไม่มีใครนอน
ไม่มี ผมก็นั่งถ่ายเอ็กดู
น่าจะไม่มีใครนอนเออนอนตายเลยครับนอนแบบตื่นมาที5-6 โมงเย็นแล้วก็ตื่นมากิน
โอ้
ใช่
ฟินฟิน
แต่ก็คือร่างกายยังได้หรือว่า
ก็
ไม่ไหวละ
ไปนวดนะต้องไป
มีล้าๆนิดหน่อยครับแต่รู้สึกว่า
หนูรู้ เออแต่รู้สึกว่าลานิดนึงนะหนู
ล้านิดหน่อย
ตอนแรกรู้สึกว่าอาจจะลามากกว่านี้แต่เหมือนร่างกายเราเข้าที่แล้วอะเหมือนได้ออกกำลังกายแล้วแบบได้
อืม ใช่มัน
warm ทุกวันอะ
อืมมันเต้นจนแบบว่าร่างกายมันเริ่มฟิตแล้วครับมันเลยแบบไม่ได้ล้ามากขนาดนั้น
เออ ใช่ใช่
แต่ท่าที่แบบอุ้มกันเหวี่ยงกันหรืออะไรกันมันดูต้องแบบมันต้องไว้ใจกันมากๆเลยอ่ะ
อ๋อใช่อันเนี้ยก็ซ้อมแบบ จังหวะแล้วก็คือเพลงนั้นน่ะเพลง Stuck with You ครับจับจังหวะยากด้วยแล้วก็
ใช่มันเป็น 68
มันก็ต้องแบบ sync กันดีๆครับถ้ามีคนหนึ่งลืมสมมุติมีคนหนึ่งลืมขึ้นมาถ้านั่นน่ะซวยเลยครับเพราะว่าอีกคนหนึ่งอะจะทำยังไงต่อไปต่อไม่ได้
ไม่แต่คุยกันไว้แล้วฮะสมมติหนูเพลงไหนถ้าใครลืมท่าปล่อยไป feel feel ถ้าต่อติดก็ต่อถ้าต่อไม่ติดก็ปล่อยไป feel feel
อืม
เพราะว่าพี่ซีพูดบนเวทีว่ากลัว กลัวน้องไม่ปลอดภัยด้วย
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมก็เวียนหัวเหมือนกันนะมันหมุนหลายรอบอะ
อ่า
แล้วรองเท้ามันเป็นแบบส้นลื่นอะพื้นมันก็ลื่นนิดนึงอะไรเงี้ย
แต่ปกติ
ตอนนั้นหนูกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
คือหนูไม่กลัวแต่
ชอบ เขาชอบผาดโผน
ไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ
ไม่กลัว
เอยโดนเหวี่ยงเอยโดนโยนอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเฮียอุ๊ย ที่สูงอะไม่กลัวก็นิดหนึ่งกลัวกลัวนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเฮียอุ้มหรือเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยไว้ใจอยู่แล้วไม่กลัวหรอกครับเฮียไม่ปล่อยให้ร่วงหรอก
เอออ่ะอีกอย่างหนึ่งในคอนเสิร์ตที่แฟนๆฝากถามมา
ใช่
จะหยุดหยอดกี่โมง
ยอดเลย
คุณซีพึกจะหยุดหยอด
อันนี้ต้องถามเฮียเลย <chuckles>
ของข้างรักเยอะอ่ะข้าง
เฮียตอบไปเลย
คือเขาบอกว่าแบบว่า5
รักอ่ะ
ชั่วโมงเนี่ยพี่ซีก็หยอดแบบไป5 ชั่วโมง
ผมยอดขนาดเลยเหรอ
ก็หยอดอยู่ หยอดตั้งแต่
คุณเราไปดูใน
จบเพลงแรกก็หยอดหยอดทุกเพลง
เออ
เออ
เราไม่ได้รู้สึกเลยเหรอ
มีนิดเดียวรู้สึกว่านิดเดียวแต่ไม่เยอะ
ก็หยอดอยู่
ยอดอยู่
หยอดอยู่
คือเราไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดไปเป็นการหยอด
ก็หยอดก็หยอด
พูดธรรมดา
มันหยอดแค่นิดเดียวมันไม่เยอะมาก มันเหมือน ทุกคนเห็นผมพูดเป็นธรรมชาติไหมล่ะมันไม่ได้คิดมันออกมาจากหัวเลยอ่ะ
ออกมาจากใจอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออมันออกมารวดเร็วมากมันไม่ได้แบบเออทำธรรมชาติ
<chuckles> ออกมาจากใจ
เดี๋ยวแฟนๆจะเอาอันเนี้ยไปตัดแล้วก็เอาที
ผมไม่เคยหยอด
เออยืนยันว่าสิ่งที่พูดไปไม่ได้หยอด
ไม่ได้หยอด
เออมันออกมาจากใจอย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็พูดความจริง
เออ
อยากโดนเขาแซวกลับบ้าง
งั้นปกติหนูไม่ได้หยอดไง <chuckles>
หนูเราหยอดอ่ะซะหน่อยอ่ะมา
แต่มีคำ
ไม่เอาคิดไม่ออก
ใช่
มีคำพูดของนุนิวบนเวที
อะไรอะค่ะ
แบบพี่ซีฟังแล้วเขินไหมที่น้องบอกว่าน้องเป็นอะไรนะ เมียทาซาน
อ๋อ <chuckles>
จริงๆอันเนี้ย ผมอะ จะพูดเองแต่ไม่คิดเหมือนกันว่าอยู่ดีหนูจะพูดออกมา เพราะว่าเนี่ยผมกำลังจะพูดว่าอยากเป็นเมียทาเอ้ยอยากเป็นเมียทาซานไหมล่ะ แต่มันดูมันหนูจะพูดอ่ะหนูก็พูดก็ได้อะไรเงี้ยเออตลกดีน่ารักดี
อืม ไม่คือมันคือ
หนูเห็นเฮียขึ้นยังเชือกอะ
ยังโอ้ยังไม่เห็นเลยยังหาไปหาคลิปตามดูไม่เจอเลยเอามาลงให้หน่อยนะครับตอนนี้เฮียไปโหนนะเฮียไปแอบโหนเชือกผมด้วยเหรอไม่เห็นเลย
เห็นตลกมากแล้วขำมากเพื่อนเพื่อนศิลปินนี้ไปดูอ่ะ
อยากเห็นเขาโหนท่าไหน
บอกว่าพี่สี่ไม่ควรเป็นดาราควรไปเป็นตลกเนี่ย มันตลกขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่วงนี้คุณขำมากนะ
เออช่วงนี้มุกคุณเยอะมากเลยนะคุณเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
แต่ตลก
อะไรนะฮะ
มุกเยอะมากช่วงเนี้ย
ผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ <coughs> ว่าไงหนู
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนหนูพูดเสร็จแล้วหนูเขินไหม
โอ้ อ๋อก็เขินอยู่ครับคือ <laughs> คือพูดกับคำเนี้ยพูดกับครูที่สอนเต้นตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วเพราะว่ามันเหมือนจริงไม่ว่าจะรูปลักษณ์ของเชือกหรือว่าการโหนอย่างเงี้ยแล้วก็ประดับ รั้วที่มันประดับด้วยต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนอยู่ในป่าแล้วมัน
อ่า
หนีไปไหนไม่พ้นครับก็นั่นแหละเป็นเมียทาซานครับ
อ่า
แค่วันเดียววันเดียว <chuckles> แค่วันเดียว
เป็นเมียทาซาน
อ่า
ไม่แล้วประเด็นอ่ะ <laughs> จะเป็นทาซานเหรอ
ก็ไม่รู้ถ้าเฮียจะเป็นเฮียก็เป็น
ถึงนี้แล้วต้องเป็นแล้วไหมอ่ะ
หนูเคยดูไหมเนี่ย
โอ้เห็นผ่านบ้างแต่ไม่ได้ดูบ่อยก็โหนอ่ะ
อ่ะมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆแล้วอยากเพราะว่าบนเวทีก็นุนิวก็พูดไปแล้วเนาะอ่า มีอะไรอยากบอกแฟนๆกับการตอบรับที่ดีขนาด
อืม
ครับก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบว่า support เราเราก็อยู่มาแบบโอ้โหอย่างที่หนูบอกว่า5ปีมันก็ไม่ใช่เวลาน้อยๆขอบคุณทุกคนที่ยัง support เราสองคนผลงานเราแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตเรามาเป็นกำลังใจให้กันเพราะเรารู้สึกว่า คอนเนี้ยเป็นคอนที่รู้สึกทุกคนแบบ มีอรรถรสกรี๊ดกันบ่อยมากแล้วมันรู้สึกเป็นพลังให้เราอะ
อืม
จนแบบอยากนั่งดูเองอะเออรู้สึกว่าสนุกมากครับกับคอนนี้รู้สึก เหมือน เราได้ส่วนตัวเรารู้สึกเหมือนก้าวข้ามขีดจำกัดอะไรสักอย่างครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็สนุกมากที่ได้เห็นทุกคนมีความสุขแล้วก็
อืม
enjoy ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับชาวไทยหรือว่า inter fan ที่แบบตั้งใจบินมาดูเราแบบว่าเห็นแบบมากหน้าหลายตามากเลยนะหนูคนใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกว่าเออได้ปล่อยพลังความสุขก็ดีใจมาก
ใช่ทุกครั้งที่ผมขึ้นคอนน่ะจะสนุกทุกครั้งเลยครับถึงแม้ว่าช่วงที่ซ้อมอะจะเหนื่อยแล้วก็มีเครียดมีท้อบ้างแต่แบบทุกครั้งที่ขึ้นไปอยู่บนนั้นน่ะรู้สึกว่าช่วงเวลามันผ่านไปเร็วแล้วมันก็สนุกมากๆยังไม่อยากลงจากเวทีจริงๆเพราะว่า
ใช่ จริง มันสนุกอ่ะ
คือ มาจากแฟนๆด้วยที่เขาคอยแบบมี interact กับเราคอยกรี๊ดคอยแบบเออเอาเลยเนี่ยเลิศอย่างเงี้ยคือถ้าไม่มีทุกคนคอยทำอะไรให้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึก
อืม
เหงาๆแหละครับอยู่บนนั้นแล้วถ้าทุกคนไม่แบบ ไม่คอยเชียร์ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่มาทำให้คอนเสิร์ตในทุกๆครั้งของเรา มันสมบูรณ์แบบ
ใช่
อืม
คราวหน้าต้อง7 ชั่วโมงเลยไหมคะอันนี้5 ชั่วโมง
อาจจะไม่ไหว
เหลือ2 ชั่วโมงพอ
ไม่คือคอนเนี้ยครั้งแรกก็จะว่าจะแค่4นะคือวางไว้4แต่ว่าเราเมาท์เพลิน
เออ เออ
ใช่มัน
เฮียว่าน้อยแล้วนะ เฮียพยายามแบบไม่พูดเยอะแล้ว
แต่มันก็ยังเยอะอยู่ดี <chuckles>
อ่ะแล้วต้องพูดน้อยลง
ต้อง
ครั้งหน้าอาจจะต้องพูดน้อยลงครับ
มา พูดแค่สองช่วงพอ
ละครก็สนุกด้วย
ก็เขาชอบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วผมก็ต้องมาทอล์กโชว์อีกอะ
เอาก็โชว์มันเลิศเกินก็โชว์มันเลิศมันต้องเปลี่ยน
ก็เสื้อผ้า อืม <chuckles>
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ